โอเลียบราโวนายทำได้สะใจโก
ทำได้สวย
นายไล่เจ้าตัวตลกหมวกเหล็กเสียบขนนกนั่นได้เด็ดขาด
มันบังอาจมากกล้าย่องมางาบแฟนนายเหรอ
แฟนฉันเหรอ
เอสมาราลดาสาวผมดำ มีแพะเป็นลูกน้องจำได้ไหม
ฉันจำได้ว่าต้องงี้สิคุณแผนข้อง
คุณแผนค่อมเหรอโอ้ไม่ไม่รับไม่ได้
โธ่อย่าถล่มตัวนะ
ฟังนะ ขอบใจที่ยุให้หลงตัวเอง แต่อย่าหลอกตัวเองดีกว่า สุดอัปรักษ์แห่งปารีสลืมแล้วเหรอ ฉันไม่ใช่สเปคนาง
บางคราวฉันเฝ้ามองดู ในยามคู่รักเชยชม ต่างฝากรักภิรมย์ไม่รู้นาย ดังเกิดประกายฉายล้อมช่างงดงาม อารามดูราวแสงฟ้าประทาน หมดสิทธิ์คิดหวังจะรอ เราคงไร้แสงเคลียคลอ ต่อให้ร้องขอจนใจอ่อนแรง ปีศาจที่ใครได้เห็นต้องนายแนง ไม่อาจเชยชมแม้แสงรำไร และในทันใดมีนางฟ้าที่แสนอารี กลับจูบที่แก้มเราโดยไม่นึกกลัวเกรง ในใจฉันฝันไปไกล เธอคงคิดมอบไมตรี ในคืนนี้เสียงระฆังกังวาน เกิดอัศจรรย์บันดาลแสงพราว สว่างแวววาวเหมือนแสงจากฟ้า